ครับสวัสดีครับ วันนี้ วันพุธมาปลูกต้นไม้ผม พุธที่4เนาะ4 ตุลาคมพ.ศ. 2566จะปลายฝนมันจะออกพรรษาเนาะ <laughs> เพิ่งคิดได้เราสั่งมาจากใต้เนาะต้นนี้ ต้นละ10 กว่าบาทครับผมเป็น ทุเรียนบ้านครับเมล็ด บ้านเนาะ เราปลูกที่สุรินทร์เนาะจังหวัดสุรินทร์อำเภอขวาวสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ผม แต่ตรงนี้มันเป็นดินร่วนปนทรายเนาะ ตรงนี้เราปลูกตรงนี้ทิ้งโล่งปลูกหลายที่ผมปลูกใต้ต้นไม้ ปลูกที่โล่ง แต่หลุมนี้ผมเตรียมไว้เป็นเดือนแล้วแหละ <laughs> ปลูกต้นก่อนมันตายอ่ะมันถุงมันแตกถุงแตกต้นนั้นอ่ะ150 บาท ก็สั่งมาจากที่ได้ดีกว่าถูกกว่า ต้นละ10 กว่าบาทก็ไม่ได้แพงเนาะสั่งมา 2-3 วันแล้วแหละตอนนี้เตรียมลงดินกันนะผม มาจะมาลงดินด้วยกันครับ ปลูกกล้วยเนาะกล้วยพี่เลี้ยงตรงนี้มันโล่งมีกอไผ่ แต่ตรงนี้แดดจัดแดดมันจัดมีมะละกอด้วยผมปลูกมะละกอได้ เดือนหนึ่งเนี่ยมะละกอ2 ต้น ต้นที่แล้วมันตายเนาะถุงมันแตก ซื้อมาจากร้านแถวบ้าน ก็เลยสั่งมาจากแหล่งเลยแหล่งพันธุ์เลยถูกครับผมต้น10 กว่าบาท ต้นนี้เป็นทุเรียนบ้านเนาะพอเม็ดโดยยังไม่เสียบยอดเราเอา รากมันจะทนแรงทนฝนประมาณเนี้ยปลูกมันมะม่วงครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาเสียบยอดเอาทีหลังมาครอบยอดเอา มาวันนี้มาปลูกด้วยกันครับผมแวบ มาปลูกมาดูแกะถุง แกะถุง ต้นสวยผมปลูกไว้แล้ว2 ต้นอันนี้ต้นที่3ต้น4ปลูกเป็นคู่นะเราปลูกเป็นคู่ ระบบรากดีผมระบบรากดีเดี๋ยวดูให้ดูราก ออกนี่ให้ผมออกนี่เลย ออกตรงนี้เลย ระบบรากดีขนาดต้นเล็กๆนะผมยังมีรากแก้วแล้วเนี่ย เห็นไหมรากแก้วยาวแล้วเนี่ย เอาออกหน่อยครับผมออกหน่อยนึง สองต้นสองต้น ปึ๊บ มีไหมอันนี้ไม่มีเนาะมีหน่อยนึง มีหน่อยนึงผม <laughs> นี่นะผมติดแล้วฮะเนี่ย ปลูกคู่เนาะ กดกดกดดีๆประมาณนี้ผม แรป ตอนนี้มีสระเนาะมีสระแล้ว ปลูกต้นกล้วยพี่เลี้ยงตรงนี้แดดมันแรง แรป เหนื่อยครับผม มาเอาพัสดุปลูกเนาะตรงนี้มันเป็นขี้เถ้าขี้ถ่านเผาไว้นานแล้วเอามากองไว้เป็นภูเขาเลย แต่ก่อนตรงนั้นมันเป็นหลุมเนาะเอาไว้เผาเศษไม้ต้นกล้วย สมัยก่อนนะเอาไว้เผาขยะเนาะ เศษไม้เยอะประมาณนี้หลังบ้าน เนี่ยเรามีวัสดุปลูก อย่างนี้ผมเอาไปปลูกครับผม ถ้ากองไว้ตรงนี้มันก็เกิดประโยชน์นะ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย กองตากแดดเป็น10 20 ปีแล้วตรงนี้ เป็นดินดำดีมากครับผมดินวัสดุปลูกของผมอันนี้ ปลูกทุเรียนบ้านนะใช้เมล็ดปลูกให้มันโตสักปี2 ปีแล้วก็ค่อยมา เสียบกิ่งเอาติดข้างเอาประมาณนั้น รอดูนะครับผมอัปเดตเรื่อยๆประมาณนี้เนาะวันนี้มาเอาดินโอ้เหนื่อยผมทำงาน สวนเนี่ยต้องเอาใจใส่มันต้องละเอียดละออ ต้องคิดว่าจะทำยังไงวางแผนปลูกแบบไหนยังไง <laughs> ต้นไม้มันปลูกง่ายๆเนาะอยากกินลูกก็ต้องประมาณนี้แหละ ปลูกทิ้งขว้างไม่ได้ผมต้องดูแลเอาใจใส่ชาวสวน <laughs> ประมาณนี้ผมเข็นไปว่าจะปลูกอีกที่หนึ่ง ปลูกทุกวันนี้วันนี้ปลูกได้กี่หลุมเนาะ1 2 3 4 5ได้5หลุมครับผม5หลุมหลุมละ2ต้นใช้ เมล็ดบ้านเนาะตอบ้านทุเรียนเม็ดบ้านเขาเพาะมาแล้วรับซื้อเข้ามา10 กว่าบาทต้นละ10 กว่าบาท แล้วก็มาปลูกเป็นคู่เป็นคู่เลย ประมาณนี้ผมของเราเยอะ เราใช้วัสดุอุปกรณ์ของเรามีให้เกิดประโยชน์ <laughs> ดินดีดินล้วนๆเนาะ เป็นดินที่เผาแล้วนะเผาเศษไม้ ประมาณนี้เอาไม่เกิดใช้เกิดประโยชน์ เป็นวัสดุปลูกชั้นเลิศครับผม แวบไปแล้วไปดูเดี๋ยวพาไปดู <laughs> ตามไปดู เสร็จแล้วครับผม วันนี้ได้5โคกโคกละ2ต้นเนาะ เป็นไงครับผมสวยไหม <laughs> ทุเรียนบ้านเนาะเราสั่งมาจาก ทางใต้เลยนะ ที่จันทร์ก็ได้ใต้ก็ได้แหล่ง ต้นกล้าเนาะแต่แหล่งเพาะกล้ามันจะถูกกับผมถ้าซื้อแถวบ้านก็คงแพงประมาณนั้นนะ หรือใครมีเวลาก็ซื้อเมล็ดมาเพาะเอง <laughs> อันนี้ไม่ต้องครับผมซื้อเข้ามาเขาเพาะมาแล้วเป็น 2-3 เดือนแล้วมั้งเนี่ยฮะต้นประมาณเนี้ย 3-4 เดือนนั่นแหละ เราก็เอามาลงเลยครับผม มันเป็นเดือนสุดท้ายเนาะที่ปลูกต้นไม้จะออกพรรษาแล้วก็ปลูกไม่ได้แล้วมันจะหน้าหนาวแล้ว ผมเพิ่งสั่งมาปลูกอ่ะยังทันเดือนเดียวก็กั้นใจปลูก ไม่เป็นไรครับผม ปลูก ประมาณนี้ ใบมันต้องตัดปลายนะผมคนใต้เขาจะตัดปลายอ่อนๆออกเห็นไหมผมตัดออกนะตามคนใต้เลยนะปลูกเหมือนคนใต้เลยนะ <laughs> คนใต้เขาจะตัดยอดอ่อนๆออก ไม่ต้อง ให้มันเลี้ยงรากก่อน ประมาณนี้เนาะผมประมาณนี้ผมถมประมาณนี้แหละ แล้วก็เอาดินผมทำโคกยกโคกขึ้น2ต้นคู่กัน ประมาณนี้ครับทุเรียน บ้านเนาะ โอ้ยเหนื่อยครับผมปลูกทำสวนคนสวนทำสวนเนี่ยเหนื่อย แต่เวลาได้ผลผลิตมันคุ้มครับผม ไม่เหมือนทำนาเนาะ <laughs> ทำนาง่ายเกินประมาณนั้นหว่านแล้วก็แล้วๆไปรอเกี่ยวอย่างเดียว ทำนาง่ายที่สุดครับผมอาชีพแต่รายได้จะน้อยแต่ทำสวนนี่ทำยาก รายได้จะเยอะ <laughs> เอามาเป็นจริงครับผมเรื่องจริงนะฮะทำสวนนี่รวยกันนั่นนะฮะ ประมาณนี้เนาะ แวบ